ค่ะ
ตอนนี้เรามากันถึงเรื่องที่เขาบอกว่าดารามั่นกับแฟนหนุ่มนะฮะมีข่าวแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะบอกมั่นเป็นที่เรียบร้อยกำลังจะเข้าพิธีแต่งนั่นนู่นนี่ ล่าสุดต้นสังกัดออกมาปฏิเสธครับ อ่ะคู่นี้เลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวว่านักแสดงสาวซนดัมบินะครับได้มั่นกับอีคยูยอกนะครับที่เป็นคนรักหนุ่มที่มีดีกรีเป็นถึงนักสเก็ตทีมชาติเกาหลีใต้ แต่ว่าล่าสุดของล่าสุดอีกทีนะครับทาง เอช แอนด์ Entertainment เนี่ยต้นสังกัดของซนดัมบิเนี่ยนะครับได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการเลยนะครับบอกว่าข่าวการมั่นของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นความจริงส่วนข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวที่จะสวมชุดบ่าวสาวเนี่ยเพื่อเข้าประตูวิวาห์เนี่ยก็ไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกัน ข่าวลือนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะว่าอดีตผู้สื่อข่าวเนี่ยอีจินโฮนะฮะอยู่ดีๆก็เผยเผยแพร่ข่าวนี้ผ่านทาง YouTube ของตัวเองนะครับบอกว่าซนดัมบีเองกำลังจะเตรียมตัวแต่งงานกับอีคุยอนอีคุนยอกขอโทษครับผมในช่วงเดือนมิถุนายนปีนี้ นอกจากนี้นะครับยังเปิดเผยอีกว่าทั้งคู่เนี่ยได้มั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งทั้งที่ข่าวการมั่นนะครับและก็การเตรียมแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยทางด้านของซนดัมบินะครับกับอีคิวยอกเองเริ่มเดทกันช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนที่ข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นสื่อนี่ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองเดือนเลยนะครับ อืมตกลงก็ไม่จริงเนาะนะฮะต้นสังกัดออกมาบอกละครับ
ใช่ไม่จริง แล้วก็ยังแบบคุยคุยกันอยู่คบหาดูใจกันอยู่นะคะ
อืม